ครับวันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าของอ่างเก็บน้ำห้วยปรือ จังหวัดนครนายกนะครับ ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นจากยอดเขาตรงนี้ ก็มีคนมาออกกำลังกาย วิ่งบนสันเขื่อนทางนู้นก็มีหมอกบางๆ อยู่ที่เชิงเขานะครับ
ตรงนี้ก็เป็นอ่างเก็บน้ำทรายทองซึ่งอยู่ห่างกันไม่มากนัก อ่างเก็บน้ำทรายทองเป็นอ่างเก็บน้ำเล็กๆความจุแค่ประมาณ ห้าล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้นนะครับ